สวัสดีครับวันนี้นะครับ แอดมิน World Map 4u นะครับได้ จะมาเล่าเกี่ยวกับ การรวมรัฐ Nation State ของ ประเทศสเปนนะครับซึ่งเป็นประเทศแรกเริ่มนะครับที่ สร้าง อาณาจักรขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เราก็จะเอาให้ รู้ทราบที่มาที่ไปนะครับ ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะครับสเปนก็คืออยู่ใน ซีกตะวันตกของยุโรปนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่ในคาบสมุทรไอบีเรียนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับก่อนที่จะเป็นสเปนขึ้นมาก็เป็น อาณาจักรต่างๆมากมายนะครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะรวมชาติเป็นสเปนครับก็เป็นอาณาจักรของชาวมุสลิมในปีคริสตศักราช 711 ถึง 1492 นะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรของโคโดบานะครับในแรกเริ่มนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็สุดท้ายที่รัฐแคนาดานั่นเองนะครับ แต่เราจะเล่าถึง ความเป็นการแรกเริ่มของสเปนกันนะครับ ในส่วนของ อาณาจักร ในส่วนของคาบสมุทรไอบีเรียในก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่จะเป็น สเปนเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐมุสลิมอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ ทางตอนเหนือของคาบสมุทรไอบีเรียซึ่งติดฝรั่งเศสเนี่ยก็เกิดเป็นมีรัฐคริสเตียนนะครับก็คือ รัฐที่ชื่อว่า เป็นรัฐเล็กๆนะครับก็ชื่อรัฐดิออนนะครับ ปัมโปนานะครับ อารากอนแล้วก็ คาตาโลเนียนะครับคาตาโลเนียนี่ก็น่าจะรู้จักกันดีครับก็บาร์เซโลนาแล้วนะครับ เป็นอาณาจักรเล็กๆนะครับที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับโดยการสนับสนุนของ กษัตริย์ ชาเลมานนะครับของฝรั่งเศสนะครับคือกษัตริย์แห่ง จักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเป็น กษัตริย์อันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ Holy Roman Empire นั่นเองนะครับ ก็ให้การสนับสนุนนะครับรัฐเล็กๆเหล่านี้นะครับในทางตอนเหนือของคาบสมุทรไอบีเรียที่ติดชายแดนฝรั่งเศสนะครับ แต่ซึ่งรัฐเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในปี 1492 นะครับ หลังจากนั้นนะครับการเติบโตของรัฐเหล่านี้นะครับก็ขยายอำนาจดินแดนนะครับเข้าลุกลานนะครับ อาณาจักรในมุสลิมนะครับก็คือ อาณาจักรโคโดบานะครับ แล้วก็ มีความขัดแย้งก่อนหน้านั้นด้วยนะครับในภายในอาณาจักรมุสลิมด้วยนะครับรัฐต่างๆก็ ของโคโรบานั้นได้แตกได้บางส่วนนะครับก็เป็นการสู้รบกันเองด้วยในบางส่วนนะครับระหว่างรัฐในอาณาจักรโคโรบา แล้วก็มีการฟื้นฟูด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็คือฟื้นฟูจากอาณาจักรอัลโมริชนะครับซึ่งอยู่ในแอฟริกานะครับเข้ามาช่วยเหลือ แต่พอนานๆเข้าก็ถึงการล่มสลายลงนะครับก็เป็นโอกาสที่อาณาจักรคริสเตียนอย่างลียงนะครับแล้วก็อารากอนนะครับรวมถึงคาสเตเรียนะครับ ได้มาสร้างอาณาจักร ที่ยิ่งใหญ่เพื่อขับไล่ชาวมุสลิมออกจาก สเปนออกจากอาวิคาบสมุทรไอบีเรียนั่นเองนะครับ ซึ่ง จากศตวรรษที่12นะครับจากศตวรรษที่12เป็นต้นมานะครับ มีอาณาจักรที่มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็สร้างพลังอำนาจนะครับมากที่สุดก็คือ อาณาจักรคาสเตเรียกับอาณาจักรอารากอนซึ่ง ที่ผมบอกเมื่อกี้มีหลายอาณาจักรรวมๆกันนะคาสเตเรียก็รวมกับลีออนนะครับก็คือไป รวมกันแล้วก็จาก ปาปาโลนานะครับแล้วก็อารากอนนี่ก็รวมกับ ทางด้านของ คาตาโลเนียนะครับ ก็โดยหลักแล้วมี2อาณาจักรใหญ่ที่มีพลังอำนาจในคาบสมุทรไอบีเรียก็คือคาสเตเรียกับอารากอนนะครับก็ขยายดินแดนนะครับ โดยรุกรานอาณาจักรต่างๆที่แตกของมุสลิมนะครับ รวมถึงในส่วนของการเริ่มเป็นโปรตุเกสของอาณาจักรที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกที่เป็นโปรตุเกสด้วยนะครับ แต่โดยหลักแล้วนะครับก็คือคาสเตเรียกับอารากอนนะครับ โดยหลังจากที่เขาลุกรานแล้วก็ยึดพื้นที่บางส่วนถึงส่วนตรงกลางจนถึงมาดริดนะครับอันดาลูเซียเนี่ย ก็ มีการสร้าง สังคมในส่วนของอาณาจักรตัวเองนะครับเป็น อาณาจักรแบบที่เขาเรียกว่า ฟีดัลลิซึมนะครับก็คือระบบศักดินาขึ้นมานะครับตามแบบของ ฝรั่งเศสนะครับตามแบบที่ผ่านมาของยุโรปโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่สมัยกษัตริย์แห่งวิลเลียมนะครับนอร์มันที่พาไปอยู่ที่อังกฤษนะครับก็เอาได้ว่าเป็นระบบศักดินานะครับที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็สร้างสังคมนะครับในอาณาจักรตัวเองขึ้นมานะครับโดย มีโบสถ์นะครับแล้วก็ ศิลปะนะครับวัฒนธรรมนะขึ้นมานะครับ โดย ให้ขุนนางนะครับ ก็มี ที่ดินของตัวเองนะครับแล้วก็มีอำนาจในที่ดินนะครับรวมไปถึงชาวนาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหญ่นะครับมีประชากรนะครับประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนานั่นเองนะครับ แล้วก็มีดินแดนของตัวเองนะครับแล้วก็กันชาวมุสลิมกับยิวที่อยู่ใน บริเวณไอบีเรียออกไปจากทางสังคมครับกันไปเรื่อยๆนะครับจนออกจากสังคมของอาณาจักรในไอบีเรียนะครับ ก็สรุปก็คือมี กลุ่มต่างๆ ในคาบสมุทรนี้ก็มีทั้ง สถาบันกษัตริย์นะครับ แล้วก็ขุนนางนะครับขุนศึกนะครับที่เขาเรียกว่าไนท์นะครับที่เราบอกนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็คือชาวนานะครับที่ทำไร่ทำสวนนะครับ ส่วน ชาวยิวกับมุสลิมถูกกันออกไปนะครับเพื่อสร้างอาณาจักรแห่งสเปนนั่นเองนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับการพัฒนาการของทางสังคมเนี่ย ในอาณาจักรสองอาณาจักรนี้นะครับก็ สร้างร่วมกันนะครับแล้วก็เริ่มเป็นเผด็จการมากขึ้นนะครับทำให้อำนาจของกษัตริย์นะครับของคาสเตเลียและอารากอนซึ่งมา สร้างโมเดลเดียวกันนะครับเพื่อที่จะสร้างอำนาจในคาบสมุทรไอบีเรียนั่นเองนะครับ แล้วก็ถึงขีดสุดจนถึงในปี 1469 เนี่ย อารากอนนำโดยกษัตริย์เฟอร์ดินานด์นะครับแล้วก็อิซาเบลนำโดยคาสเตเลียก็ได้แต่งงานกันนะครับเพื่อรวมอาณาจักรตั้งชื่อว่าสเปนนั่นเองนะครับ สเปนเกิดขึ้นเมื่อสอง บุคคลนี้นะครับได้แต่งงานกันแล้วก็รวมอาณาจักรเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับโดยทั้งคู่ก็เป็น คาทอลิกด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างอาณาจักรเพื่อที่จะ สร้างอำนาจให้กับตัวเองในคาบสมุทรไอบีเรียนะครับ แล้วก็เหตุผลที่สำคัญก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับอาณาจักรนะครับสร้างเป็นสเปนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของมุสลิมนะครับจะเหลือรัฐเกนาดารัฐเดียวรัฐเล็กๆที่อยู่ปลายแหลมสุดนะครับเหนือโมร็อกโกที่เราเห็นนะครับแต่ยังอยู่สมุทรไอบีเรียนะครับ ก็โดนขับไล่ไปจนในที่สุดนะครับ กษัตริย์ แห่งเกนาดานะครับสุลต่านแห่งเกนาดาของมุสลิมก็ต้อง โดนออกจากคาบสมุทรไอบีเรียเป็นการสิ้นสุดของชาวมุสลิมในพื้นที่ไอบีเรียนะครับ แล้วก็สเปนก็สร้างอาณาจักรคริสเตียนคาทอลิกขึ้นมาในสเปนนะครับโดยการนำของ รัฐทั้งสองนะครับแคว้นก็คือคาสเตเลียและอารากอนนะครับโดยกษัตริย์เฟอร์ดินานด์และก็อิซาเบลนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับทั้งสอง ก็เป็น สร้างอาณาจักรนะครับในยุโรปนะครับมีการครอบครองดินแดนต่างๆเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ได้เข้าไปพบกับ กษัตริย์สองพระองค์นี้นะครับเพื่อที่จะ ลงนะครับสำรวจขอ เขาเรียกว่าขอกองเรือหรือขอทรัพย์สินนะครับ เพื่อให้การสนับสนุนนะครับให้ตัวเองนั้นไป สู่ทวีปอเมริกานะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าค้นหาค้นพบ ที่เป็นก็เรียกว่าอาล่าอาณานิคมนั่นเองนะครับก็ทำให้ อาณาจักรสเปนรุ่งเรืองมาจนถึงนะครับ การค้นพบอเมริกานั่นเองนะครับ ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับก็ที่มาที่ไปของสเปนนะครับ ก็สำหรับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ